สวัสดี ช่องชีแม็ก ยินดีต้อนรับสู่ Holistic Health Talk สมัครสมาชิกช่องของเรา
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวไทยทุกๆคนนะคะ ตอนนี้ดิฉันทัศลนันท์เชื้อพงษ์ธนากิจ อยู่ที่งาน Cancer Control Convention ค่ะ ครั้งที่ 46 วันนี้นะคะก็เป็นตัวแทนของบริษัท Coral LLC ค่ะ Coral LLC เนี่ยก็เป็นบริษัทที่นำเข้าแคลเซียมนะคะ เจ้าของของบริษัทเนี่ยเป็นผู้โอนเกาะที่ทำแคลเซียมนะคะ เป็น Coral Calcium ค่ะ ซึ่งมาจากคอสตาริกานะคะ เป็นแคลเซียมที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเลค่ะ ฉะนั้นก็แปลได้ว่าจะไม่ทำร้ายสิ่งมีชีวิตนะคะในสัตว์ในน้ำทะเลนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะคะที่จะมาแนะนำเนี่ยก็คือยาสีฟันค่ะ ตัวยาสีฟันนะคะจะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดของบริษัทเลยค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็นตัวนี้ค่ะ ชื่อว่า Coral White นะคะ ตัวนี้จะเป็นรสมิ้นท์ค่ะ มีดียังไงก็คือตัวนี้นะคะจะมี Coral Calcium ค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 74 แร่ธาตุนะคะที่ร่างกายของคนเราต้องการ เพราะว่าเจ้าตัวแร่ธาตุนี้เนี่ยไม่สามารถร่างกายของเราไม่สามารถสร้างขึ้นมาเองได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มเติมเสริมเข้าไปในร่างกายของเรานะคะ ตัวต่อไปค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นยาสีฟันชนิดเดียวกันนะคะ ที่ต่างกันก็คือเป็นรสชาติ Tea Tree ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีสรรพคุณเหมือนกันเลยค่ะ มี Coral Calcium ทุกตัวนะคะในยาสีฟันของเรา ตัวต่อไปนะคะจะเป็นยาสีฟันสำหรับเด็กนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะรสชาติก็คือ Berry Bubble Gum ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรสชาติดีมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับเด็กที่สุดค่ะสรรพคุณก็เหมือนกันนะคะ จะบอกไว้ก่อนเลยว่าสามารถทานได้ เพราะว่าในกรณีที่มีเด็กทานยาสีฟันเข้าไปเนี่ย โดยไม่ได้ตั้งใจหรือยังไงนะคะมันก็จะไม่ทำลายร่างกาย ไม่มีผลเสียใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ก็จะฝากสามารถไปหาข้อมูลกันได้นะคะ มีผลิตภัณฑ์อีกมากมายหลายชนิดเลยค่ะ ที่น่าสนใจ ทุกตัวนะคะจะมี Coral Calcium ของเรา แล้วก็จะมีแร่ธาตุครบ 10 ทั้ง 74 ชนิดทุกตัวเลยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ